ตัวนี้ก็แต่งมาให้นะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สเกิร์ตกันชนหน้านะคะ บันไดรอบคันมีให้หมดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการพรีเมียมคาร์ค่ะรถสวยๆ ดีๆ พร้อมการใช้งานที่ ระยะยาวๆไปเลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้นะคะ น้องแนนก็จะมาพามาชมนะคะ เจ้า Toyota Fortuner นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ท็อปที่สุดนะคะ ท็อปที่สุดของ Toyota จะเป็นตัวที่เป็น ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี ก็คือชุดแต่งเสริมของเขานั่นเอง แต่ตัวนี้ก็แต่งมาให้นะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็สเกิร์ตกันชนหน้านะคะ บันไดรอบคันมีให้หมดนะคะ ประตูก็มีให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันค่ะว่าสวยขนาดไหน ตัวนี้นี่มีจมูกด้านหน้าด้วยนะคะเอ่อเอาไว้ใช้สำหรับรับลมเข้าไปช่วยระบายความร้อนให้เครื่อง เอ่อ ช่วยระบายความร้อนให้อินเตอร์โอเคค่ะ ข้างในห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า จุดที่สำคัญสำคัญที่สุดของเราสำหรับรถมือสองนั่นก็คือหัวใจหลักของเขานั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ ลูกค้าถ้ารถสวยแต่ภายนอกเครื่องยนต์ไม่ดีเครื่องยนต์ เอ่อ อาจจะดีแค่รูปลักษณ์นะคะ แต่การใช้งานแย่อันนี้ก็ไม่สมควรกับการซื้อมาใช้งาน เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อไปใช้นะคะ โดยการที่ดูรถไม่เป็นบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะคะ ก็อาจจะเสียทั้งระยะเวลานะคะ เสียทั้งเงินนะคะ อาจจะต้องได้ซ่อมเพิ่มนะคะ แต่ที่นี่เราก็คือมีการดิวงานให้แล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวภายในห้องเครื่อง ยี่สิบสี่ รายการนะคะ เช็คช่วงล่างนะคะ เช็คยาง เช็คอะไรแบตเตอรี่นี่เราดูให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะก็ห้องเครื่องก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะส่วนกระจังโครเมียมก็จะเป็น สี่สามเส้นแบบนี้นะคะ ก็เป็นหน้ากระจังโครเมียมเป็นตัวหน้า แชมป์นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะส่วนด้านหน้านะคะ ไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าด้านในแล้วก็มีหลอดนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดให้เนาะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปเนาะอย่างว่าครบคัน แต่ว่าอาจจะท็อปไม่สุดท็อปสุดก็คือ ที อาร์ ดี นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ลูกค้า ตัวซับ ความร้อนก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ตัวนี้โอเคค่ะ ก็มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่ตัวนี้มีให้เนาะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้อาจจะสีค่อนข้างแตกต่างนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่นำมาเสริมต่อนะคะ ลูกค้าก็จะมองได้เห็นค่อนข้างชัดเวลาเราอยู่ในแดดเอ่อกลางแดดไม่ใช่ในแดดเนาะก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าภาพรวมของเขาโอเคไหมโอเคนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่าลูกค้าบางท่านซีเรียสนะคะ เราก็ เอ่อก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเนาะกระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวให้นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะยกเว้นประตูเอ่อประตูบานที่เอ่อเขาเรียกประตูหลังโอเคประตูหลังนั่นก็คือเป็นตัวยกอยู่นะคะมือเปิดโครเมียมนะคะลูกค้าตรงนี้เรามีให้หมดแล้วก็คือป้องกันเนาะรอยเล็บรอยอะไรเวลาเรา จับเปิดประตูนะคะลูกค้าตัวนี้เนาะ แล้วก็ คิ้วกันศาสตร์นะคะมีให้ครบทุกด้านนะคะด้านบนนะคะก็จะเป็นที่สำหรับวางของตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะคะอาจจะขนพวกเป้สัมภาระนะคะเวลาเราไปทริปไปอะไรนะคะแล้วก็สามารถไว้จักรยานได้นะคะลูกค้าก็รองรับน้ำหนักได้เยอะอยู่เหมือนกันร้อยกิโลนะคะ ตัวนี้ส่วนแม็กยางตัวนี้นะคะเป็นแม็กเดิมของ Toyota นะคะส่วนเรื่องยางเราดูแลให้แล้วอย่างที่เราแจ้งข้างต้นนะคะลูกค้าลูกค้าเอารถออกไปใช้งานคือเริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่มีการ มาเสียเวลากับการซ่อมรถแน่นอนนะคะตัวนี้ที่นี่เรารับประกันอยู่แล้วนะคะว่าไม่มีชนหนักสวมซากน้ำท่วมแบบนี้ไม่มีแล้วที่สำคัญนั่นก็คือกอไมล์ค่ะตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องเดิมไม่ได้นำเครื่องรถคันอื่นเข้ามาใส่ตรงนี้เราสามารถพาเข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะลูกค้าเพราะว่าเข้าใจถึงหัวอกของลูกค้าเนาะซื้อรถไปใช้งานอ่ะก็ต้องมีตรงนี้อยู่แล้วว่าแบบไปทำมาหรือเปล่าก็มันเป็นรถมือสอง มันเป็นรถมือสองที่ เราซื้อต่อเขามานะคะตรงนี้เราก็ย้ำอีกเหมือนเคยว่าไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเรามีเฮียใหญ่นะคะเป็นคนซื้อรถเข้ามาเองนะคะลูกค้าไม่ได้เป็นคนเอ่อไม่ได้เป็นคนให้คนอื่นทัวร์แล้วซื้อเข้ามาแบบนี้ไม่มีนะคะตรงนี้เอ่อตรงนี้ เป็นโครเมียม Fortuner นะคะ โลโก้ทุกตัวอยู่ครบนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นตัว V เนาะแล้วก็ระบบเป็น วี เอส ซี นะคะตรงนี้ก็มี หมดนะคะเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะคะ วี เอ็น Turbo นะคะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็น Full Time ตัวนี้ขับสี่ด้วยนะคะก็คือใช้ขึ้นเขานะคะใช้เดินทางไกลไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานแน่นอนค่ะลูกค้าการปัดน้ำฝนยังใช้งานได้ปกตินะคะมีไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่บนสปอยเลอร์บนฝากระโปรงด้านบนนะคะตัวตัวนี้ เป็นสเกิร์ตตัวแต่งนะคะของ เจ เอ พี นะคะน้องแนนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มีท่อแล้วก็มีท่อหลอกให้เนาะตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะไฟจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะตัวนี้ ก็ได้แบบสวยๆนะคะเป็นของติดรถมานะคะลูกค้าไม่ได้ชนมาอะไรมาแน่นอนนะคะตรงนี้เรารับประกันนะคะว่าไม่มีการชนเนาะเดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มเติมค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้น้องแนนลืมเปิดฝาท้ายให้ดูเนาะว่าตัวนั่งหลังเป็นยังไงนะคะลูกค้าแทบจะไม่เอาลงเลยนะคะตัวนี้ก็แทบจะไม่มีรอยเลยนะคะใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าเอาลงเอาขึ้นได้ปกติเดี๋ยวนะ อึ๊บ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ลูกค้าแต่ว่าอันนี้คือเราลงมาให้ลูกค้าดูเนาะว่าอ่าการเก็บการอะไรมันเป็นแบบไหน โช้คเอ่อโช้คตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ว่าโช้คตัวนี้มันมีข้อเสียของมันก็คืออายุการใช้งานนั่นเองโอ้ หนัก ยกไม่ไหว โอเคไม่เป็นไรนะคะขอขออภัยทีนะคะ ลูกค้าเพราะยกไม่ไหวนะคะโอเคแต่ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าหลายๆท่านเข้ามา test แม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่นะคะ มีครบนะคะตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านเดิมเขาดูแลรถมาค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีส่วนไหนหายหรือว่าส่วนไหนเสียเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็พอเรารับเข้าเขาเข้ามาเราก็มาทำการดูแลต่อโดยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว ยี่สิบสี่ รายการภายในศูนย์ให้นะคะ ตัวนี้ ถึงจะเป็นรถที่ค่อนข้างมีอายุนะคะ น้องเป็น Fortuner นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าแต่เราก็นำนำไปเช็คศูนย์ให้อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มือเปิดตัวจับไม่มีรอยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีตัวไหนขาดหรือว่าอะไรเลย อันนี้ก็คือของเดิมๆเขาทั้งหมดนะคะลำโพงใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำให้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่า อพอดีอาจจะไม่ได้ยินเสียงเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะคะ เพราะว่าไมค์เฮียไมค์ซื้อมาดีจัดกันแม้กระทั่งเสียงสตาร์ทเครื่องก็ไม่ได้ยินนะคะน้องแนนก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนาะใครอยากจะฟังเสียงเครื่องนะคะ หรือว่าอยากจะทดลองน้องจะ test น้องนะคะ เข้ามาหาน้องแนนได้ที่เต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์สาขาพิษณุโลก ตรงแยกเอ็กซเรย์ได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าท่านใดเข้ามาไม่ถูก inbox มาค่ะ ทักไลน์มาหรือโทรหาเฮียไหมเราก็จะทำการแจ้งเรื่องทางที่เดินมานะคะ หรืออาจจะมาไม่ถูกจริงๆเอ่อวนหลายรอบแล้วเดี๋ยวเราไปรับค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะคะ ลูกค้าตรงนี้ก็เบาะหน้าอาจจะมีเลอะนิดนึง แต่ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ ลูกค้าก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ประตูทั้งสี่ด้านนะคะ ยังคงสภาพเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีการขาดแล้วเรานำไปทำใหม่แบบนี้ไม่มีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องคอนโซลหน้ากันเนาะ ระบบเยอะมากนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงจริงๆตัวนี้ก็คือสวยสวยมากๆค่ะแต่ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะไปแจ้งราคาช่วงท้ายเนาะว่า ตัวนี้เขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นปรับกระจกขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ปรับพับเข้าพับออกนะคะ ตรงนี้เนาะระบบไฟใช้ได้ปกตินะคะ ส่วนไมค์ตัวนี้เนาะเอออยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะคะ ถ้าถามว่ารถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วขับแค่นี้มันเยอะไหมถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่ารถคันใหม่ๆที่ออกมาปีใหม่ๆ สิบเก้า ยี่สิบ นี่ใหม่มากกว่านี้ก็มีนะคะ แถมอายุน้องก็น้อยกว่าเขาด้วย ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง ไม่อยู่แค่แสนสามนะคะ ลูกค้าไม่ได้ถือว่าเยอะเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีหน้าจอให้นะคะ เครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บ ตรงนี้เนาะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าไฟนี่ก็ปกติเลยอะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่พังนะคะ ไม่ต้องห่วง อันนี้เก็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นหรืออาจจะซุกตังไว้ ยามเราลืมก็จะได้พอจะหาเจอก็เอาออกมาใช้นะคะ นิสัยน้องแนนเลยเป็นแบบนั้น <laughs> โอเค ตรงนี้ไม่มีกระจกให้เนาะ แต่ฝั่งคนผู้โดยสารด้านข้างนะคะ มีกระจกให้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ เผื่อพาไปรับสาวๆ ขึ้นลงขึ้นรถคุณภรรยาอะไรก็ประมาณนี้ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามีตัวเอ่อเกียร์โฟให้นะคะ ลูกค้าตรงนี้เลย หัวเกียร์นะคะ ถ้าเกิดผ่านการใช้งานมามากๆแล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะค่อนข้างเอ่อมีรอยถลอกนะคะ แต่ตัวนี้น้องก็คือแทบจะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้าเราเคลือบใหม่ขัดใหม่ตรงนี้ก็เอี่ยมสวยสะอาดเหมือนรถใหม่นะคะ ก็ประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลย ถ้าเป็นตัวปัจจุบันแล้วเป็นท็อปแบบนี้ ตอนนี้น้องแนนว่าก็คงไม่ต่ำกว่าล้านห้านะคะ ลูกค้าแต่ตัวนี้ประหยัดเงินไปได้เยอะมากนะคะ ราคาก็สบายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับราคาอ่ะอันนี้มีกระดาษทิชชู่แถมด้วย มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆที่วางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าถามเรื่องการใช้งานก็คือว่าโอเคมากเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้มี แอร์แบ็ก นะคะ ซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์ปกตินะคะ จะสตาร์ทเครื่องให้ฟังก็ฟังไม่ได้ โอเค ระบบไฟผ่าหมากใช้ได้ปกตินะคะ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ หรือจะเป็นการเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้หมดนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวนี้เลย มีที่เสียบจุดบุหรี่ให้เนาะ ก็เผื่อใครอยากชาร์จแบตในรถนะคะ ก็เสียบตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ไปดูรอบๆคันกันว่า คันนี้สวยขนาดไหนเนาะ ถ้าไปดูในเพจนะคะ จะเป็นรูปเดิมเนาะ ก็จะค่อนข้างแบบถ่ายรูปตอนเย็นค่ะ ลูกค้ามันจะเหลืองนิดนึง แต่ตอนนี้ก็คือมาดูที่นี่นะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้กลับไปใช้งานนะคะ ทั้งคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจะจ่ายนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้รถเจ็ดที่นั่งไซส์ขนาดนี้นะคะ กับราคาแค่ เจ็ด แสนห้าหมื่น บาทนี่ไม่ถือว่าแพงเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าได้เครื่อง สามพัน ขับ สี่ นะคะ เดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกค้าขึ้นเขาลงห้วยไปบุกเบิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยตัวนี้คือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาต่อการใช้งานคุ้มต่อตังค์ที่เราจะต้องจ่ายแล้วก็ดูแลเขามากๆเลยนะคะ ลูกค้าน้องแนนก็ยังมีโปรโมชั่นให้สำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาเนาะหรือว่าจะเป็นเอ่อ ทักน้องอีฟมาถาม เอ่อเรื่องโปรโมชั่น เดี๋ยวเราแจ้งให้ในนั้นแล้วกันนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นช่วงนี้กำลังหาอะไรมาตอบโจทย์ลูกค้าอาทิเช่นรถที่ ปล่อยออกมา สองสาม คันส่วนมากก็จะเป็นแม็กเป็นยางนะคะ เป็น ส่วนลดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ มีตัวนี้ให้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะน้องแนนลืม โอเค แต่สามารถขยับได้ ก็ Fortuner ปี สองพันสิบสอง นะคะ ขับ สี่ นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เครื่อง สามพัน นะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวมุกนะคะ เกียร์ออโต้ก็เหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ขับรถแบบนี้ก็สบายๆเลยค่ะ วันนี้น้องแนนก็ขอฝาก Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ในราคาแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าใครมาไวก็ได้น้องไป ถ้าใครช้าก็ต้องรอคันอื่นก็ไม่รู้จะได้แบบนี้มาเมื่อไหร่เนาะก็สวยๆดีๆ ก็อยากแนะนำค่ะ วันนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ